สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะอ่ะอยากให้ ได้นะคะ โอเคนะ
อยู่นี่นะ
พร้อมนะคะ อยากให้พูดถึงหนังเรื่องนี้ก่อนดีกว่าค่ะแม่มิวกี้คะหนังเรื่องนี้ยังไงคะแม่แซ่บขนาดไหนคะ
เป็นหนังเกี่ยวกับอะไร
หนูเหรอคะ
ใช
ก่็ แซบระดับไหนดีแม่10เนาะก็ถือว่า
10 10 10
10 10 10ค่ะไม่หักเลย
ค่ะ
เป็นหนังเกี่ยวกับอะไรคะนานาทองพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ยนานาทองพูดถึงเรื่องอะไร
อ๋อ นะหน้าทองก็หมายถึงการที่เราอยากได้บางอย่างแล้วก็ต้องแลกด้วยบางอย่าง ใช่
เป็นแนวยังไงเห็นดูตัวอย่างแล้วแบบ
เห็นว่าเออ
ก็
บางใส่ทั้งใส่มูเตลูทั้งสายแบบแซ่บๆหลอนๆมันรวมๆแบบแม่
รวมเลยค่ะทั้ง erotic เนาะแล้วก็มีสยองขวัญ
อ่า
แล้วก็ อะไรอีกอะ
เรื่องมูอีก
มูอีก
เออ
ใช่ค่ะมีการแลกเปลี่ยนมีอุ้ยหลายแบบหลายอย่างมากในเรื่องนี้
ค่ะแบบนี้อยากให้เล่าว่าแต่ละคนเล่นเป็นใคร character ยังไงในเรื่องค่ะ
แม่ก่อนเลย
อ่ะตัวแม่ก่อนเลยตัวแม่ก่อนเลยตัวแม่ก่อน
อ๋อเหรอ เรื่องมันก็เริ่มที่ดิฉันนี่แหละค่ะ
<laughs>
ใช่แหละใช่ไหมใช่
ก็ คือใช่ก็คือว่า ทำงานที่เดียวกันอยู่ออฟฟิศเดียวกันย่านวงเวียน22อะนะ
ใช่ค่ะ
ออฟฟิศเดียวกัน
คะ บริษัทเดียวกันฉันเป็น
เดียวกัน
seniority ของเขาก็คือจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าอาชีพเราเนี่ยกำลังจะสุดทางแล้ว
ค่ะ
คนไม่ค่อยขึ้นแล้วเขาเป็นน้องใหม่มาแต่ว่าวันหนึ่งอยู่ๆดิฉันก็กลับมาฟู
ค่ะ ใช
กลับมาแบบแขกแน่นตอกบัตรกันฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว
่ ใช่ค่ะ
ก็เลยน้องๆก็เลยเริ่มมีความสงสัยว่า เจ๊มัน
เจ๊พลอยมันยังไงนะ
ยังไง
เจทำอะไรของเจแล้วถึงแซ่บขึ้น
นี้แหละเราก็คือ ไม่ได้คิดอะไรต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะว่าใจอะเนาะมันก็เหมือนคล้ายๆคนทั่วไปที่จะเดินสายมูเตลูอะก็คิดว่าเอ้ยอันนี้ก็แบบดวงดีแบบเฮงมีแต่คนรักคนหลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็แนะนำเขาไปแต่เราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราแนะนำไปอะ
ค่ะ
สุดท้ายมันนำมาซึ่ง
อะไรหลายๆอย่าง
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นของพี่ตายไงอ่าเอามาทางนี้ก่อนก็ได้
ใช่
ครับ
ค่ะ
ของแจ็คจะ
ผู้ได้รับผลกระทบ
ผู้ได้รับผลกระทบ
แม่แต่จริงๆแล้วหักมุมนะ
พูดแล้วขนลุกนะ
เอาเราต้องให้เขาเล่าต้องให้เขาเล่าต้องให้เขา
<laughs> คุณอย่าเพิ่งไปบอกเขา
เขาอยู่ไม่ทั้งเรื่องก็อย่างเงี้ยไม่เรื่อง
เล่าต้องให้เขาเล่า อุ้ยไม่รู้
มาแป๊บเดียวให้คิวแป๊บเดียว
ให้พี่แจ็คเล่า
ของผมจะรับบทเป็นอาทิตย์ครับก็จะเกี่ยวในเรื่องจะเกี่ยวข้องกับมิวกี้แล้วก็มันจะมีความสัมพันธ์กัน จนไปถึง
ความสัมพันธ์แบบไหนฮะ
ความสัมพันธ์แบบไหนแบบในโปสเตอร์หนังอะครับ
อ่า
<laughs> ใช่แล้วก็แล้วเดี๋ยวก็ไปดูว่าตอน
อุ้ย
ทวิส
ช่วงท้ายเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหน เดี๋ยวไปรอดูครับ ครับ
ค่ะพี่ตวงราคาด้านนี้
คืออย่างที่
พี่โตต้อง project เสียงนิดนึงนะคะเถิบมา
ค่ะไม่
เพิ่ม
ได้พี่ชายคืออย่างที่พี่ชายบอกเลยค่ะว่าเหมือนเราต้องการอย่างหนึ่งแต่มันต้องแลกด้วยอย่างหนึ่งแล้วตัวเนี่ยเป็นพี่สาวของมิกกี้เนาะ
อ่ะ
ค่ะ
คือจริงๆเขาเป็นคนในมุมหนึ่งอ่ะเขาก็เป็นคนที่แบบน่ารักหมายถึงว่าเขาก็รักพี่นะรักครอบครัวแล้วเราเนี่ยแหละเป็นเหมือนสิ่งที่เขาเนี่ยแหละ มันเหมือนเขาต้องแลกต้องอะไรแบบ
เอาจริง ๆนะคะ คือพี่ตวงเนี่ยเหมือนพี่สาวที่สวย ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าน้องอยากได้ไปขอมาแต่เอ้า
เรา
หวยมาออก
หวยมาออกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ใช่
มันก็แต่มันก็ให้เห็นไงว่าอยากได้มันก็ต้องแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่
ใช่
แต่ในเรื่องได้ข่าวว่าพี่ตวงกับพี่ซายไม่เคยเจอกันหรอคะ
อย่าย้ำค่ะอันนี้ไม่เท่าไหร่คนเนี้ย
คนละ
มัน hurt
ช่วยดูหน้า
คนละคิวก็เลยไม่ได้เจอ
ก็วันหนึ่งพี่ทรายอีกวันหนึ่งพี่ตวงมัน
มันใช่มันคนละ part กันเลยเพราะว่าคุณตวงเขาตอกบัตรออฟฟิศคนละที่กับเราเขาไม่แวะไปย่านวงเวียน22เลยอะไรอย่าง
ออฟฟิศใหญ่
เออชุดใหญ่ไงพี่ตวงเขาตอกบัตรออฟฟิศเขาแบบย่านหรูดูดีอะไรต่างๆของเรามันก็เลยค่อนข้าง scope เฉพาะ
ใช่
เนี่ย
แต่อยากให้พี่ชายรู้ว่าความแบบอยากให้พี่ชายรู้ว่าแบบทุกคนอ่ะรักเรื่องนี้ของพี่ชาย
ว้าย
เอาไม่แต่อันนี้
รวมถึงลง
เรื่องจริงนะเรื่องจริงเนาะเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ค่ะลงรีบ้าง
ร้อยล้าน
ยังไงคะได้ข่าวว่าเปลี่ยน character ไปเลยเหรอคะ
เป็นการพลิกบทบาทดีกว่าครับ ซึ่งเป็นบทบาทที่ หลงไม่เคยมีอยู่ในหัวเลยว่าจะเล่นบทนี้ในชีวิตนี้ ซึ่งพอได้บทนี้จริงอ่ะเรากลับเป็นเอ้าอยากลองเล่นอยากลองเป็น
มันก็สนุกใช่ไหมล่ะ
มันก็บันเทิงนะ
มันก็บันเทิงไปอีกแบบนึงแต่ว่าด้วยตัวละครของธันวาครับผม คือเราธันวาเป็นเด็กที่แบบไม่มีเงิน ไม่มีพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย เราต้องมาทำงานเพื่อมาเรียนหาเลี้ยงชีพ
เราทำงานที่ออฟฟิศเดียวกัน
มาออฟฟิศเดียว
ออฟฟิศเดียวกันซึ่งเป็นผู้ชายในแก๊งคนเดียว
ใช่แต่หลงลีคือเล่นดีเกินคาดมากแบบมากๆ ไม่คิดว่าน้องจะเล่นได้ขนาดนี้คือไม่ได้แบบว่าอุ้ยน้องเล่นไม่ดีนะ แต่คือมันเกินที่คิด
เราแบบพลิกบทบาท
เก่งอ่ะคือสมาธิดีด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาถ่ายมัน พอมันเป็นสถานที่จริงมันควบคุมสิ่งแวดล้อมค่อนข้างยากเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไอ้พวกการโลกอย่างดิฉันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าแบบหลงลี
ประสบการณ์ฉันเรียกว่ามี
เออ
เรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะเลยผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยใน location แนวนี้ก็ทำได้อยู่ แต่ว่าเจ้าหลงลีก็จะว้าว
บ้างให้เล่าอาจารย์ก่อน
อาจารย์
ครับสวัสดีครับ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็น feel อารมณ์จริงๆนะ ต้องอยากให้ทุกท่านไปดูกันนะฮะ อาจารย์เองเนี่ยก็เล่นเป็นอาจารย์ที่ทำนะหน้าทอง นางเอกก็มาหาอาจารย์
ค่ะ
คะยั้นคะยอคะยั้นคะยอจนอาจารย์ต้องแบบว่าทำให้ทำให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือว่าเป็น feel ที่แบบว่า คือของที่เราทำเนี่ยคือของที่ดี แต่เอาไปสายขาวขาว แต่เอาไปใช้ในทางที่ถูก
เอ๊ะข่าวไหมแม่ข่าวหรือเปล่า
เอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องก็โอเค แต่ถ้าไปใช้ในทางที่ผิด มันก็จะเป็นอะไรที่มันอยู่ในหนังเรื่องนี้ ฉะนั้นอยากให้ทุกท่านไปติดตามกัน
คือเมื่อกี้มองว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้เกินจริง มันเป็นเรื่องที่คนเราณปัจจุบันนะคะทำกันจริง
อีกสามท่านนะคะด้านนู้นค่ะ
มานี่ก่อนเลยลูก
ค่ะ
มากระดึ๊บมาลูกมาลูก
เล่นเก่งมากต้องบอกว่าแบบเล่นเก่งมากใช่
สวัสดีค่ะในเรื่องรับบทเป็นอันแอนนะคะ เป็นลูกของพี่ตวงค่ะ แล้วพี่ตวงเนี่ยก็ได้ตายก็ต้องมาอยู่กับคุณน้าสุดสวยคนนี้ค่ะ
หนูจริงๆแล้วอ๋อเราเฉลยไม่ได้ขอโทษ
แม่หยุด
เราเนี่ย
ชอบ spoil หนัง
ยากไหมยากไหมยากไหม
ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าปกติเด็กเขาก็จะเล่นสดใสใช่ไหมคะ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยหนูก็จะแบบเป็นเด็กนิ่งๆโรคจิตนิดนึงค่ะ
เป็นโรคจิตนี้
แล้วหนูกับพี่แจ๊คใครผิดปกติมากกว่ากัน
หนูว่า
หนุ่ม
พี่แจ๊ค
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
หน้าผมดูเป็นอย่างนั้นเหรอหน้าผมเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้นะ
ด้านนี้
น่ารักมากค่ะน้องซูค่ะน้องซู
ยังไงคะเรื่องนี้
คนสวย
ก็จริงๆซูไม่ได้ร่วมงานกับใครในนี้เลยมีร่วมกับบอส ก็รับบทเป็นใครเขาให้ถูกไว้ รอดูค่ะ
เป็นตัวไฮไลท์
เป็นตัวไฮไลท์
เป็นตัวไฮไลท์ในเรื่อง
ใช่ตัวไฮไลท์ในเรื่อง
ด้าน
คนอื่นอาจจะได้เจอกันบ้างแต่ก๊อตไม่เจอใครเลยครับผมในเรื่อง
เธอเล่นเหรอ ไม่แม่เนี่ยพูดจริงนะเธอเล่นอะไรอ่ะ
ก๊อตเล่น
เธอเล่นอะไรของเธอ
ผมมาถ่าย พอผมถ่ายจบพี่ลงมาจากรถสวัสดีค่ะ พี่ไปแต่งหน้าแต่ผมถ่ายเสร็จแล้ว
เธอเล่นอะไรของเธอ
เอางี้ดีกว่าไปดูว่าก๊อตได้รับในเรื่องและบทเป็นพิธีกรเลย ในเรื่องก็เป็นพิธีกร ในเรื่องก็เป็นข้างนอกก็เป็นพิธีกรใช่เป็นพิธีกรรายการทีวีที่จะไปสัมภาษณ์ใครหรือว่าจะไปทำอะไรไปดูฮะหน้าทองจ้ะ
เอาเธอเล่นจริงเหรอ
ฉันเล่นฉันเล่น
โอเคโอเคโอเครอดูรอดูรอดู
ใช่
วันที่17สิงหาคมนี้ให้ฝากเชิญชวน
อ๋อ ก็ ภาพยนตร์เรื่องนะหน้าทองนะคะ จะเข้าฉายวันที่ 17 สิงหาคมนี้แล้ว ยังไงก็ฝากนะคะ คนรักหนังไทยทุกคนหรือว่าคนที่ตอนนี้แสดงว่าจริงๆแล้วเรื่องของประเด็นมูเตลูมันเป็นกระแสที่มาแรงเนาะหลายคนก็มีศาสตร์แบบความเชื่ออะไรใดๆแตกต่างกันออกไป แต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาที่อย่างที่พี่ตวงบอกค่ะว่าเวลาที่เราอยากได้อะไรมาราคาที่เราจ่ายมันมีเสมอ คุณจ่ายไหวหรือเปล่า กับความปรารถนาของคุณน่ะก็ต้องมาดูว่าความปรารถนาที่มันดำมืดมากๆในเรื่องนี้มันนำพาไปสู่อะไรแล้วมันไปกันใหญ่ได้ขนาดไหนต้องบอกแบบนี้ยังไงก็อยากให้มาดูเป็นรสชาติแบบ erotic horror แบบนี้ซึ่งของไทยก็ยังไม่ค่อยมีนะว่ามันก็มีพล็อตที่เป็นแบบนี้ ถ้าได้ดูหนังฝรั่งอะไรเงี้ยก็อาจจะเคยผ่านตามาบ้าง ลองมาดูอันนี้ค่ะว่าแบบรสชาติไทยๆจะเป็นยังไง
ค่ะพี่ทรายขอถามอีกนิดนึงทุกคนคะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับ sex worker
อ่ะฮะ
รู้สึกว่าเรามีมุมมองกับ sex worker ในประเทศไทยยังไงบ้างมันมีจริงไหมแล้วเรื่องนี้ทุกคนก็ได้สัมผัส
ยืนยันว่ามีจริงๆ เพราะว่าตอนไปถ่ายเนี่ย คนทำงานเขาก็ทำงานกันอยู่
เขาชูดกันจริงๆค่ะ
เขาทำงานอยู่แต่ว่าโดยส่วนตัวไซรู้สึกว่า sex worker มันควรจะถูกกฎหมาย และเขาควรจะได้มีสวัสดิการ ได้มีการคุ้มครองจากรัฐที่จะได้สิทธิ์ในการไม่ว่าจะเข้ารักษาหรือว่าเรื่องของการคุ้มครองความปลอดภัย อันนี้คือเป็นนโยบายที่ถ้าใครเสนอ มากทรายสนับสนุนมาก ๆ อยู่แล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าจริง ๆ แล้ว sex worker ไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้หญิงด้วยซ้ำแต่ว่ามันคือความ มันคือเพศหลากหลายมาก แล้วทุกคนก็ควรจะได้มีคุณภาพในความปลอดภัย ในการที่จะทำงานและใช้ชีวิตในทางที่เขาเลือก อยู่นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานด้านสิทธิที่คนพึงจะมี
ค่ะ พอแต่ละท่านเนี่ยหลายคนเลยในเนี้ยเราจะไม่บอกต้องมาเป็น sex worker แล้วรู้สึกว่าภาพลักษณ์ตัวเองมันจะเสียหายเพราะเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่เลย
เออแม่มิวกี้แม่หลงลีลูก
ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนะครับ ก็คือเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ในสังคมไทยที่มันมีอยู่จริง ๆ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้รับการรับรองหรือว่ามันทำให้ถูกต้องแค่นั้นเอง
โอเค
ส่วนดิฉันเฉยๆค่ะ เพราะว่าเป็นมาบ่อย
ไม่ใช่
หมายถึงว่าในหนัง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 
ตกใจตกใจ
แล้ว
เพื่อนกันไม่เอาสิ
ใจหมดเลย
โอเค ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะฝากด้วยนะคะ
insert นิดนึงนะคะ
ได้เวลาของ
ยอดจริงๆเลยแฟน
Welcome to Star Society.